รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีค่ะ นี่คือพิธีการครั้งสำคัญของกองทัพเรือไทยนะคะ ในโอกาสครบเกษียณอายุราชการของผู้บัญชาการทหารเรือ ถือเป็นพิธีการสำคัญนะคะ เพื่อเชิดชูเกียรติและยกย่องแม่ทัพเรือไทยค่ะ ที่กองทัพเรือถือปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน และพิธีการในปีนี้นะคะ ก็จัดขึ้นบนเรือหลวงจักรีนฤเบศรส่วนด้านหลังก็จะเป็นเรือหลวงนะคะ ที่แล่นเป็นขบวนเพื่อสวนสนามทางเรือค่ะ พิธีการสำคัญในครั้งนี้นะคะ ถือว่าหาชมได้ยากและอัดแน่นไปด้วยความรู้ค่ะ
ซึ่งหนึ่งในเรือหลวงที่สำคัญสำหรับพิธีสวนสนามทางเรือในครั้งนี้นะคะ ก็คือเรือหลวงปิ่นเกล้าค่ะ เรือที่จะใช้ยิงสลุดค่ะ แต่การยิงสลุดนั้นคืออะไร มีความหมายและคุณค่าใดซุกซ่อนอยู่บ้าง
แม้ว่าจะเป็นประเพณีของฐานเรือนะครับ แต่ว่าการสวนสนามในครั้งนี้ก็ยังรวมไปถึงทางบกและทางอากาศด้วย ซึ่งการสวนสนามทางอากาศจะเป็นอย่างไรนะครับ และจะมีอากาศยานแบบใดเข้ามาเกี่ยวข้องกันบ้างครับ
และนี่เป็นอีกครั้งนะคะที่กบนอกกะลาจะต้องผนึกกำลังกันเพื่อบันทึกและเรียนรู้พิธีการสำคัญระดับชาติในครั้งนี้ค่ะ
ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ในกบนอกกะลาวันนี้ค่ะ
พิธีสวนสนามทางเรือถือว่าเป็นประเพณีศักดิ์สิทธิ์และถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดสำหรับผู้บังคับบัญชาสูงสุดหรือแม่ทัพแห่งราชนาวีไทยในโอกาสครบเกษียณอายุราชการซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาค่ะ บริเวณเหนือน่านน้ำทะเลสัตหีบจังหวัดชลบุรีการสวนสนามครั้งนี้ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการสมเกียรติด้วยขบวนเรือหลวงอากาศยานแห่งกองทัพเรือและกำลังพลเต็มรูปแบบ การสวนสนามทางเรือมีความเป็นมามีคุณค่าและความหมายอย่างไรจัดขึ้นเพื่อโอกาสใดบ้าง ที่นี่เรือหลวงจักรีนฤเบศรค่ะ กบนอกกะลาขออนุญาตยกพลขึ้นเรือหลวงและอากาศยานแห่งกองทัพเรือเพื่อไปหาคำตอบค่ะ ท่านรองคะการสวนสนามทางเรือคืออะไรอะคะ
การการสวนสนามทางเรือเนี่ยมันเป็นประเพณีปฏิบัติ
ค่ะ
ของของกองทัพเรือ
ค่ะ
เพื่อ เชิดชูเกียรติ
อือฮึ
เป็นเกียรติยศสูงสุด
ค่ะ
ในการให้กับผู้บังคับบัญชาระดับสูงหรือพระบรมวงศานุวงศ์
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ เนาะ
แสดงว่าจัดในโอกาสใดบ้างคะที่จะจัดได้
มีเนื่องในพิธีสำคัญสำคัญต่างๆเนื่องในเช่นมีการทำ
ค่ะ
fleet review ของประเทศนู้นประเทศนี้แล้วขอความร่วมมือเราก็ส่งเรือไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ครั้งแรกเลยรู้สึกที่เราส่งเรือไปเนี่ยก็คือสมัยพระนางเจ้าวิกตอเรียที่สองนู่น
โอ้ค่ะ
สมัยนั้นนะเราส่งเรือโพสามต้น
ค่ะ
ไป รู้สึกเสด็จเตี่ยของเราเป็นคนนำไป
โอ้โฮ
สวนสนามทางเรือ
งั้นแสดงว่าการสวนสนามทางเรือมีประวัติศาสตร์มายาวนานมาก
ครับ ยาวนานมากแล้วใช่
ค่ะ ประเทศไทยได้รับอิทธิพลการสวนสนามทางเรือมาจากกองทัพเรือประเทศอังกฤษค่ะโดยการสวนสนามทางเรือตามแบบประเทศตะวันตกในท้องทะเลไทยเกิดขึ้นครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ณ บริเวณชายฝั่งบางแสนจังหวัดชลบุรีจากนั้นก็กลายเป็นพิธีที่สำคัญของทหารเรือที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน
ที่
เป็น ประเพณีปฏิบัติของกองทัพเรือทั่วโลกเหรอคะ
ใช่ใช่เป็นกองทัพเรือที่
ค่ะ
อารยประเทศทั่วโลกเขาทำกัน
ค่ะแล้วทำไมเราต้องมีอากาศยานด้วยอะคะ
คำว่าทางเรือเนี่ย
อืม
มันรวมถึงอากาศนาวีด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอไอเครื่องบินหรืออากาศยานทั้งเฮลิคอปเตอร์ทั้งเครื่องบินปีกนิ่งเนี่ย
ค่ะ
เป็นเครื่องบินของกองทัพเรือ
อืม
เป็นอยู่ในส่วนหนึ่งของกองเรือยุทธการซึ่งเป็นกำลังทางเรือก็ต้องมาสวนสนามด้วย
ค่ะ มาสวนสนาม ด้วยศักยภาพของกองทัพเรือที่มีกำลังพลและขีดความสามารถทางการรบทั้งชายฝั่งน่านน้ำใต้น้ำและทางอากาศของอากาศนาวีที่ประจำการในกองทัพเรือพิธีสวนสนามทางเรือในครั้งนี้จึงมีเรือหลวงมากถึง สิบสี่ ลำอากาศนาวี สิบเอ็ด ลำและกำลังพลทางบกหลายร้อยนายมาร่วมภารกิจในครั้งนี้ โดยเรือหลักในการรับรองผู้บัญชาการทหารเรือก็คือเรือหลวงจักรีนฤเบศรเรือหลวงที่ยิ่งใหญ่และสวยงามลำนี้ค่ะ
สืบเนื่องมาจากว่าเรือลำนี้ได้รับได้รับการออกแบบให้เป็นเรือบัญชาการนั่นหมายถึงว่าจะมีอุปกรณ์
ค่ะ ค่ะ อืม
สถานที่
ค่ะ
และสิ่งอำนวยความสะดวกในเรื่องของการบัญชาการในการทำภารกิจต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเมื่อมีการจัดหมู่เรือสวนสนาม
อืม
เรือลำนี้ก็จะเป็นเรือในเรื่องของการรับรองผู้บังคับบัญชารวมรวมทั้ง
ค่ะ
ทำหน้าที่ในเรื่องของการควบคุมกระบวนเรือสวนสนามด้วย
ทั้งหมดเหมือนกับตรงนี้เป็นเป็นศูนย์กลางของการสวนสนาม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เรือหลวงจักรีนฤเบศรถูกต่อขึ้นที่ประเทศสเปนและขึ้นระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพเรือไทยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นเรือบรรทุกอากาศยานลำแรกของกองทัพมีความยาวตลอดลำ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดหก เมตร ดาดฟ้าเรือกว้างถึง สามสิบห้าจุดหนึ่ง เมตร สามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้มากถึง สิบสี่ ลำ ปฏิบัติภารกิจด้านยุทธการในภาวะสงครามและมีภารกิจในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติตลอดน่านน้ำไทยทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งทะเลอันดามันในสถานการณ์ปกติด้วยค่ะ เมื่อเรือหลวงจักรีนฤเบศรเคลื่อนออกจากท่านะคะภายในสะพานเดินเรือหรือว่าห้องควบคุมการเดินเรือเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำตำแหน่งต่างๆปฏิบัติหน้าที่กันอย่างคึกคักเข้มข้นแล้วก็แข็งขันมากเลยค่ะการปฏิบัติหน้าที่บนเรือลำนี้นะคะก็จะนำโดยผู้บังคับการเรือต้นเรือแล้วก็หัวหน้าแผนกเดินเรือและการเรือค่ะ
ปิดหยุด ระวังเข็มตรง
เก้าอี้ตัวนี้นะคะมองปราดเดียวก็รู้แล้วค่ะเป็นตำแหน่งพิเศษตำแหน่งของผู้เป็นใหญ่ในเรือลำนี้แน่นอนค่ะขออนุญาตถามนะคะเก้าอี้อันนี้คือเก้าอี้ประจำตำแหน่งของใคร
ครับ เก้าอี้เนี่ยเตรียมไว้สำหรับผู้บังคับการเรือนะครับก็คือกัปตันในภาษาของ
ของชาวบ้านเด็กๆอืม
ของชาวบ้านที่ทั่วๆไปแต่ทหารเรือเขาเรียกว่าผู้บังคับการเรือนะครับ
ค่ะ ผู้บังคับการเรือค่ะ
ผู้บังคับการเรือเนี่ยก็มีหน้าที่ในเรื่องของอำนวยการทั่วๆไปในเรือนะครับเพื่อให้เรือเนี่ยมีความพร้อมในทุกๆด้าน
ค่ะ อืม
ตามที่ผู้บังคับบัญชาหรือหน่วยเหนือเนี่ยจะมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจอะไร
ในการเดินเรือนอกจากผู้บังคับการเรือแล้วยังมีต้นเรือและเจ้าหน้าที่เดินเรือและการเรือที่จะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยในการบังคับและแล่นเรือออกสู่ทะเลค่ะ ภายในสะพานเดินเรือแห่งนี้จึงเปรียบได้กับศูนย์กลางของการปฏิบัติงานของเรือ สั่งการและขับเคลื่อนเรือภายในห้องจึงเต็มไปด้วยอุปกรณ์และเครื่องมือในการเดินเรือและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องนี้ค่ะ
พังงาเรือพังงาเรือ
พังงาเรือเอาไว้สำหรับ
เอาไว้สำหรับบังคับเรือ
บังคับเรือค่ะ แล้วปกติใครเป็นคนขับ
ก็จะมีพนักงานถือท้าย
พนักงานถือท้ายคน
เออแล้วก็จะมีแล้วก็จะมีพันจ่าอีกคนหนึ่งเป็นคนควบคุมอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
พันจ่านี่จะเป็นคนที่มีประสบการณ์มากกว่า
อืม
ก็จะคอยเอ่อรับคำสั่งจากผู้นำเรือว่าจะไปเข็มเท่าไหร่จะจะลองดูไหมจะลองดูไหม
ค่ะ ได้ได้ไหมคะ
อ่าลองลองลองให้ครับ
ทำยังไงคะน้อง
ก็ เลี้ยงเข็มอะครับจะเข็มก็คือ
เลี้ยง เลี้ยงเข็ม
คือให้เข็มไม่ตรงหนึ่งแปดห้าตามที่ผู้นำเรือสั่งอะครับ
ตอนนี้นะคะน้องพนักงานถือท้ายก็ ช่วยสอนให้ใช้พังงาบังคับทิศทางเรือ ตื่นเต้นน่ะได้จับพังงาหรือว่าพวงมาลัยที่ใช้บังคับเรือหลวงจักรีนฤเบศร
รายงานเสียงดังครับระยะจากเพชร
ด้วยขนาดที่ใหญ่โตของเรือการจะบังคับเรือให้เรือแล่นออกจากฝั่งในแต่ละครั้งจึงไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยค่ะและเรือไม่มีกระจกมองซ้ายมองขวาหรือมีเซ็นเซอร์มองท้ายเวลาถอยเหมือนรถยนต์ดังนั้นเวลาออกเรือการบังคับเรือจึงต้องทำงานควบคู่ไปกับการดูทิศทางของเรือโดยใช้อุปกรณ์สำคัญหลายๆอย่างพร้อมๆกันซึ่งส่วนหนึ่งและสำคัญมากคือเครื่องที่ท่านผู้บังคับการเรือกำลังดูอยู่นี่แหละค่ะ ท่านคะอันนี้คือเครื่องอะไรอะคะ
อันนี้เป็นเรดาร์เดินเรือครับ
เรดาร์เดินเรือ
เราจะต้องรู้ว่าขณะนี้เรือเราห่างจาก ฝั่งเท่าไหร่
ค่ะอืม
ฝั่งก็คือท่าเรือ
ค่ะ
ทางต้นเรือและผู้การเรือก็จะตัดสินใจในการที่จะหันเรือกลับ
อืม หันเรืออืม
โดยโดยใช้ระยะจากพนักงานเรดาร์
อืม
นอกนอกจากนั้นในขณะที่เราเดินเรือเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเรือประมงเรือสินค้าอยู่ข้างหน้าซึ่งก็คือเป้าที่เห็นเห็นเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ อา อ๋ออันนี้เหรอคะอันนี้คือเรืออื่น
ครับเนี่ยที่เป็นจุดเนี่ยครับใช่
อืมอืมก็
อันนี้ก็เป็นความปลอดภัยในการนำเรือโดยเฉพาะในเวลากลางคืนเนี่ยบางครั้งเรามองไม่เห็น
ค่ะ อืม มองไม่เห็นอืมอืม
หรือว่าทัศนวิสัย
อืม
เมฆหมอกหรือว่าฝนตกอะไรเงี้ยเราก็จะใช้เรดาร์เดินเรือเนี่ยในการนำเรือ
อื ม นอกจากแผนกเดินเรือและการเรือ บนเรือหลวงลำใหญ่ขนาดนี้ยังต้องมีแผนกยุทธการและสื่อสารที่จะทำหน้าที่เตรียมเรือให้พร้อมในการทำการรบ แผนกการบินที่จะสื่อสารกับเครื่องบินต่างๆที่จะขึ้นและลงจอดและปฏิบัติการเกี่ยวกับการบินทั้งหมดบนเรือค่ะ บนเรือหลวงจักรีนฤเบศรเนี่ยนะคะก็จะมีพื้นที่ ที่มีศักยภาพในการปฏิบัติภารกิจต่างๆร่วมกับ เครื่องบินก็จะมีทั้งที่จอดนะคะลานบินขึ้นบินลงเพราะฉะนั้นบนเรือลำนี้ก็จะต้องมีนายทหารเรือที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับอากาศยานต่างๆปฏิบัติหน้าที่อยู่บนเรือด้วยที่นี่เขาจะเรียกว่าฝ่ายการบินค่ะ แผนกพลาธิการดูแลเรื่องสวัสดิการอาหารและอาการเจ็บป่วยของลูกเรือในโรงพยาบาลประจำเรือ แผนกช่างกลที่จะดูแลเครื่องจักรต่างๆและเครื่องยนต์เรืออย่างเครื่องที่เห็นนี้นะคะคือเครื่องยนต์ดีเซลมีกำลังขับมากถึง หกพัน แรงม้าและอีกเครื่องคือระบบขับเคลื่อนแบบแก๊สเทอร์ไบน์ซึ่งมีกำลังขับเคลื่อนมากถึง สองหมื่นสองพัน แรงม้าหรือเท่ากับมีม้ามาช่วยเดินเรือมากถึง สองหมื่นสองพัน ตัวเลยทีเดียวค่ะ เมื่อเรือเคลื่อนออกมาห่างจากฝั่งนะคะและปฏิบัติหน้าที่กลางทะเล เจ้าหน้าที่ทุกคนแม้ว่าจะเรือลำใหญ่มากก็ต้องใส่ชูชีพค่ะ ทำไมอยู่บนเรือลำใหญ่ขนาดนี้ ห้องก็ดู ปลอดภัยมากๆ ทำไมยังต้องใส่ชูชีพทุกคนเลยอะคะ
เอ่อคือเราไม่รู้หรอกว่าเวลาการทำทำการรบแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างเช่นการปฏิบัติงานเนี่ยครับทำการรบกันมีการยิงอาวุธปล่อยวิถีอาจจะ
ค่ะ อืม
โดนเราแรงระเบิดทำเราตกน้ำหมดสติ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จะช่วยชีวิตเราในยามนั้นครับ
แล้วทำไมต้องเอาถุงเท้าขึ้นมาด้วย
เอ่อเราเราใส่เนี่ยเพื่อป้องกันขากางเกงเวลาเราเคลื่อนที่ในการทำการรบเนี่ยเราต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมันอาจจะมีพวกแง่อะไรพวกนี้ครับเกี่ยว
อืมอืม
กางเกงขากางเกงเราทำให้เราสะดุดหกล้มหรือว่าอะไรขึ้นมาได้เพราะฉะนั้น
อ๋อ
การแต่งกายในการทำการรบเราต้องรัดกุมที่สุด
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็จะกันไม่ให้มันเกี่ยว
ก็เลยเหมือนกันทุกคน อืม
ใช่ครับ
ช่วงกบจูเนียร์ปี หก Thailand the Happiness สารคดีเพื่อความสุขของคนไทยทั้งประเทศ กบจูเนียร์ปี หก ปีนี้จัดหนักจัดเต็มกับทุนการศึกษารวมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท นอกจากรางวัลซุปเปอร์กบจูเนียร์และรางวัลพิเศษด้านเนื้อหาแล้ว ก็ยังมีรางวัลสาขาตามความถนัดและทักษะของแต่ละด้าน ทั้งบทสารคดียอดเยี่ยม พิธีกรยอดเยี่ยม ลำดับภาพยอดเยี่ยม คอมพิวเตอร์กราฟิกยอดเยี่ยม และถ่ายภาพยอดเยี่ยม เพื่อชิงทุนการศึกษารางวัลละ สองหมื่น บาท พร้อมโล่รางวัลและประกาศนียบัตรอีกด้วยยังไม่พอ ยังมีรางวัลขวัญใจกบจูเนียร์ ขวัญใจกบนอกกะลา ทุนการศึกษารางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท และรางวัลชมเชย ทุนการศึกษา ห้าพัน บาทให้กับทุกทีมที่พลาดรางวัล เรียกได้ว่างานนี้นอกจากได้รับความรู้แล้ว ยังได้ทุนการศึกษากลับบ้านอีกด้วย ติดตามความเคลื่อนไหวโครงการได้ที่เว็บไซต์ทีวีบูรพาและ เฟซบุ๊ก กบนอกกะลา สนับสนุนความสุขโดย
ได้ทำความรู้จักกับเรือหลวงจักรีนฤเบศรกันไปแล้ว แต่ยังมีเรือหลวงอีก สิบสาม ลำที่เข้าร่วมการสวนสนามในครั้งนี้ ตามกบแคทไปดูพร้อมๆกันช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย ธัญพืชตราไร่ทิพย์